ข่าวมิดไนท์ เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 6 มิถุนายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันนะครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ สะเทือนวงการฟุตบอลไทยเหงียนกวงไฮตัดสินใจยกเลิกสัญญา Pau FC แล้วสถานีต่อไปเป็นไทยลีกนะ โดยการนี้กลายเป็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการฟุตบอลไทยเลยทีเดียวเมื่อตัวแทนของเหงียนกวงไฮกองกลางซูเปอร์สตาร์ทีมชาติเวียดนามยืนยันตอนนี้ทำการยกเลิกสัญญากับทาง Pau FC ทีมในลีกของฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งมิเชลเฟอร์ชินีตัวแทนของกวงไฮกล่าวยืนยันตอนนี้ได้รับคำเชิญจากทางหนึ่งในทีมในศึกไทยลีก1ลีกสูงสุดของทางประเทศไทยยื่นข้อเสนอให้กับทางเหงียนกวงไฮไปที่นั่นในฤดูกาลหน้าตอนนี้ทางกวงไฮอยู่ที่เวียดนามเพื่อจะเข้าร่วมทีมชาติในการแข่งขันฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนมิถุนายนและก็กำลังอยู่ในระหว่างการตัดสินใจอนาคตว่าจะย้ายไปยังไทยลีกหรือไม่ในครั้งนี้แต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันอนาคตของเหงียนกวงไห่นะฮะดูไปดูมาจะมาไทยลีกซะอย่างนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันอีกครับ เอาได้ยังไง แข้งไทยสุดฟีเวอร์บาหลียูไนเต็ดเปิดตัวเอเลียส ดอเลาะแนวรับ 2 เมตรทีมชาติไทยแฟนบอลต้อนรับขนาดไหนไปดูกันโดยการนี้สโมสรบาหลียูไนเต็ดนะฮะทีมชั้นนำในศึกลีกอินโดนีเซียซุปเปอร์ลีกลีกสูงสุดทางอินโดนีเซีย ทำการเปิดตัวเอเลียส ดอเลาะปราการหลังทีมชาติไทยเจ้าของส่วนสูง 2 เมตรร่วมกับทีมอย่างเป็นทางการโดยแฟนบอลแห่ต้อนรับเอเลียส ดอเลาะแนวรับทีมชาติไทยเป็นจำนวนมากหลังจากเปิดตัวแล้วเขาก็จะออกเดินทางไปสมทบกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่จะมีคิวดวลกับแข้งทีมชาติไต้หวันและก็ทีมชาติฮ่องกงต่อทันที นะผมเป็นว่างานนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับทางเอเลียส ดอเลาะกันด้วยนะฮะสุดท้ายไปที่อินโดนีเซียซะอย่างนั้นนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันอีกครับ คือฮาสะเทือนเวทีโลกแฟนลูกยางสาวไทยโพเซลวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามหลังแฟนๆบอกจะไปเล่นแทนเกาหลีใต้นะโดยการนี้กลายเป็นประเด็นฮือฮาในโลกออนไลน์เลยทีเดียวบอกได้เลยว่าเป็นควันหลงหลังเกมจากเกมระดับโลกการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์แรกที่ประเทศตุรกีทีมชาติเกาหลีใต้พ่ายแพ้อย่างย่อยยับให้กับทางวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยไปมากถึง 0-3 เซตรวดกระทั่งแฟนวอลเลย์บอลจำเวียดนามจำนวนมากต่างก็แสดงความคิดเห็นว่าอยากจะให้เขาเนี่ยเข้าไปเล่นวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกแทนที่ของทีมชาติเกาหลีใต้ซึ่งทีมชาติเกาหลีใต้คือ1ใน 12 ทีมวางในการแข่งขันในครั้งนี้ประกอบไปด้วยสหรัฐอเมริกา บราซิล อิตาลี จีน ญี่ปุ่น เซอร์เบีย ตุรกี ไทย เยอรมนี เนเธอร์แลนด์ และก็เกาหลีใต้ โดยทีมที่วางถูกกล่าวมานี้จะได้รับสิทธิพิเศษคือจะไม่ตกชั้น แม้ว่าจะได้อันดับสุดท้ายของตารางคะแนนการแข่งขันก็ตามที อย่างไรก็ตามนะฮะก็ยังมีแฟนลูกหนังชาวไทยได้เข้าไปแสดงความคิดเห็น เห็นหนึ่งในคอมเมนต์แซวประเด็นดังกล่าวอยู่นะ ด้วยการคอมเมนต์แซวอันดับของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามไม่ได้อยู่ในอันดับ FIVB Women Volleyball World Ranking ในตอนนี้ โดยอันดับ 1 เป็นของบราซิล 378 คะแนน อันดับ 2 เป็นของอเมริกา 370 คะแนน อันดับ 3 เป็นของจีน 359 คะแนน อันดับ 4 เป็นของอิตาลี 357 คะแนน อันดับ 5 เป็นของ เซอร์เบีย 346 คะแนน อันดับที่ 6 เป็นของตุรกี 324 คะแนน อันดับที่ 7 เป็นญี่ปุ่น 316 คะแนน อันดับที่ 8 เป็นโปแลนด์ อันดับ 291 คะแนน อันดับที่ 9 เป็นรัสเซีย 277 คะแนน อันดับที่ 10 เป็นโดมินิกัน 260 คะแนน อันดับที่ 11 เป็นเบลเยียม 241 คะแนน อันดับที่ 12 เป็นเยอรมนี 231 คะแนน อันดับที่ 13 เป็นเนเธอร์แลนด์ 225 คะแนน อันดับที่ 14 เป็นแคนาดา 217 คะแนน อันดับที่ 15 เป็นไทยแลนด์ 216 คะแนน อันดับที่ 16 เป็น โบลิเวีย 191 คะแนน อันดับที่ 17 เป็นโปรเตริโก 176 คะแนน อันดับที่ 18 เป็นโคลัมเบีย 162 คะแนน อันดับที่ 19 เป็นเช็ก 162 คะแนน อันดับที่ 20 เป็น เม็กซิโก 160 คะแนน อันดับที่ 21 เป็นฝรั่งเศส 156 คะแนน อันดับที่ 22 เป็นยูเครน 150 คะแนน อันดับที่ 13 เป็นอาร์เจนตินา 149 คะแนน อันดับที่ 24 เป็นสโลวีเนีย 139 คะแนน อันดับที่ 25 เป็นเปอร์โตริโก 135 คะแนน อันดับที่ 26 เป็นเกาหลีใต้ 132 คะแนน อันดับที่ 27 เป็นคิวบา 131 คะแนน อันดับที่ 28 เป็นสโลวาเกีย 128 คะแนน อันดับที่ 29 เป็นเคนยา 129 คะแนน อันดับที่ 30 เป็นโครเอเชีย 123 คะแนน อันดับที่ 31 เป็นแคเมรูน 122 คะแนน อันดับที่ 32 เป็นสวีเดน 121 คะแนน อันดับที่ 33 เป็นกรีซ 119 คะแนน อันดับที่ 34 เป็น บอสเนีย 118 คะแนน อันดับที่ 35 เป็นสเปน 116 คะแนน อันดับที่ 36 เป็นเบลารุส 116 คะแนน อันดับที่ 37 เป็นโรมาเนีย 112 คะแนน อันดับที่ 38 เป็นฮังการี 108 คะแนน อันดับที่ 39 เป็นอาเซอร์ไบจาน 103 คะแนน อันดับที่ 40 เป็นฟินแลนด์ 100 คะแนน อันดับที่ 41 เป็นออสเตรีย 100 คะแนน อันดับที่ 42 เป็นโปรตุเกส 91 คะแนน อันดับที่ 13 เป็นอิสราเอล 91 คะแนน อันดับที่ 14 เป็นมอนเตเนโก 89 คะแนน และอันดับสุดท้ายอันดับที่ 45 นะฮะก็เป็นคาซัคสถาน 86 คะแนนในครั้งนี้ นี่นะผมก็เป็นอันดับโลกอย่างคร่าวๆนะฮะที่ตอนนี้ไทยนั้นบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาอยู่ต่ำกว่าอันดับที่ 20 ของโลกก็คืออันดับที่ 15 ของโลกนั่นเองครับโอ้โหงานนี้นะฮะต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ โค้ชธงสะเทือนวงการฟุตบอลไทยโพสต์จะเอาเพชรเม็ดงามฟุตบอลเดินสายมาเล่นในไทยลีกในฤดูกาลหน้า โดยโค้ชธงธงชัยสุโกกีกุนซือป้ายแดงบีจีปทุมสร้างความฮือฮาในวงการฟุตบอลไทยครั้งใหญ่ประกาศเตรียมตระเวนดูนักฟุตบอลเดินสายเพื่อดึงมาเล่นไทยลีกในฤดูกาลหน้าโดยโค้ชธงธงชัยสุโกกีหรือว่าเจ้าของฉายาเอริกชงฮาร์กสร้างความฮือฮาด้วยการโพสต์ข้อความระบุนะว่าปีนี้อาจจะแตกต่างจากทุกปีที่ต้องประกาศหานักเตะเดินสายมาเสริมทีมปีนี้คงทำไม่ได้แล้วแต่ไม่แน่อาจจะใช้วิธีไปจิ้มมาเลยในการเดินสายในครั้งนี้ก็เป็นได้เพราะเล่นกันสนุกมากเลยนะ สำหรับทางโค้ชธงธงชัยสุโกกีกุนซือในวัย 49 ปีจะนึกชื่อเป็น กุนซือชาวไทยคนแรกในหน้าประวัติศาสตร์ที่สามารถพาทีมนครปฐมยูไนเต็ดเลื่อนชั้นจากไทยลีก 4 ฐานะแชมป์ขึ้นไปไทยลีก 3 ต่อด้วยพาทีมเดียวกันนี้จากไทยลีก 3 เลื่อนชั้นสู่ไทยลีก 2 และล่าสุดเนี่ยพาทีมเดียวกันนี้คว้าแชมป์ไทยลีก 2 ขึ้นสู่ลีกสูงสุดของไทยลีก 1 เป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์กระทั่งบีจีปทุมเมื่อไวคว้าตัวมาเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ทันทีในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ สุชาวนุชนุ่มเสนอตั้งสมาคมฟุตบอล 7 คนเพื่อยกระดับมาตรฐานฟุตบอลเดินสายดีกว่าไหมโดยงานนี้คือฮาวงการฟุตบอลไทยเลยทีเดียวเมื่อทางสุชาวนุชนุ่มอดีตกองกลางทีมชาติไทยเสนอให้จัดตั้งสมาคมฟุตบอล 7 คนเพื่อจะยกระดับมาตรฐานฟุตบอลเดินสายในครั้งนี้โดยการแข่งขันฟุตบอลเดินสายกำลังฟีเวอร์อย่างสุดๆนะฮะได้รับความสนใจจากแฟนบอลอย่างต่อเนื่องโดยล่าสุดนั้นเป็นที่ฮือฮาอย่างมากกับรายการสอคัมมีปะทะ 2S Sport ที่ถูกจัดขึ้นในอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีทีมแชมป์อย่างสโมสรแตงโมได้รับเงินรางวัลมากถึง1ล้านบาทและมียอดผู้ชมออนไลน์สูงกว่า 80,000 คนปัจจุบันสุชาวนุชนุ่มเนี่ยอดีตกองกลางทีมชาติไทยในวัย 40 ปีค้าแข้งกับทางกาญจนบุรีซิตี้ในศึกไทยลีก 3 ในฤดูกาลที่ผ่านมาในครั้งนี้ ซึ่งอดีตกัปตันบุรีรัมย์มองว่าควรจัดตั้งสมาคมฟุตบอล 7 คนอย่างเป็นทางการไหมเพื่อจะเป็นการยกระดับฟุตบอลเดินสายให้มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นในครั้งนี้ตอนนี้ฟุตบอลเดินสายค่อนข้างจะเยอะแล้วนะและผมคิดเล่นๆแต่ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นด้วยไหมผมอยากจะให้เป็นมาตรฐานอย่างการจัดตั้งสมาคมฟุตบอล 7 คนมาเลยดีกว่าว่าจะได้เป็นมาตรฐานและมีกรรมการผู้ตัดสินจากสมาคมมาเลยดีกว่าไหม แต่ไม่รู้ว่าเราทำกันได้หรือเปล่านะ แต่เรานั้นยังทำฟุตซอลได้ ฟุตบอล7คน ผมว่าเราควรทำได้เหมือนกัน ผมว่าทำให้มันเป็นมาตรฐานไปเลย เรื่องพวกนี้ก็จะไม่เกิดเหตุการณ์แฟนบอลตีกัน หรือนักฟุตบอลตีกัน ซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ค่อยมีแล้ว ถ้าพวกเราร่วมใจกัน ผมว่างานนี้เราทำได้นะผมเป็นว่างานนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะ จะได้เปิดโอกาสให้กับทางนักเตะเยาวชนหน้าใหม่ได้ขึ้นมาในฟุตบอลเดินสายในครั้งนี้ ไม่แน่อาจจะเห็นเพชรเม็ดงามอยู่ในตมในครั้งนี้ก็เป็นได้ ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 6 มิถุนายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ